สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะพามาทำเอฟเฟกต์กล้องวงจรปิดนะครับผม ก็มาดูกันครับ ว่าทำยังไงนะครับผม เอาไปแต่งเติมเสริมเติมแต่งเอฟเฟกต์ วิญญาณตอนกลางคืนแต่งให้มันเหมือนๆนะครับผม ก็จะใช้เอฟเฟกต์นี้ นี่ เดิมๆเนี่ยกล้องเราชัดแบบนี้นะครับผมเราก็มาปรับสีกันก่อนนะฮะ ก็ง่ายๆนะครับผมไม่ยากนะครับ ไม่ขั้นตอนไม่เยอะเท่าไหร่ เราจะตัดขอบก่อนนะครับผมเอาส่วนที่ไม่เอานะฮะ <laughs> ก็ไล่ตัดส่วนที่ไม่เอานะครับ ประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคก็ตัดไปนะครับเอาส่วนที่ไม่เอาออกทิ้งนะฮะ ประมาณนี้ละกันต่อไปกดที่เอฟเฟกต์นะฮะ จะใช้ ทีวีนะครับผม Simulator นะฮะ กด Add เข้าไป รู้สึกว่าเขาเนี่ยมีจุดๆเนี่ยเยอะไปนะฮะ ก็ลดลงมานิดนึงนะฮะ ทำยังไงก็ได้ให้เขาลดลงมานะฮะ ให้เม็ดเล็กลงนะฮะ มันก็มีลูกเล่นเยอะแยะนะครับผมทำให้เป็นลายแบบดิ้ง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 ก็ได้นะแต่มันต้อง animate นะครับผมอันนี้ผมจะไม่ใช้ อันนี้เป็นสีออกฟ้าๆหน่อยนะฮะ ปรับสีให้เขาเนี่ยเนียนๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นน้อยนะครับผมถ้าอยากให้เก่าก็เพิ่มเข้ามานิดนึงนะครับผมผมก็เพิ่มมานิดนึงนะฮะ ประมาณ400โอเคต่อไปก็มาเพิ่มเอฟเฟกต์ตัวนี้ ฟิล์มนะครับผม film effect กดโอเคนะครับ กด convert gray นะครับผมก็จะปรับให้เขาเนี่ยเป็นสีออก gray นะครับผม ถ้าเพิ่มตรงนี้ก็เหมือนเพิ่ม noise นะฮะ แต่อันนี้จะดูดีกว่าเอฟเฟกต์เมื่อกี้นะครับผมก็เพิ่มเข้ามานิดนึง อันนี้ก็คือปรับสีนะฮะ ถ้าอยากได้โทนสีแนวไหนเนี่ยลองปรับดูนะออกเขียวๆหน่อย นี่นะฮะ ลองปรับเป็นสีอย่างอื่นนะครับผมสีออกน้ำตาลนะฮะ นี่ก็จะดูเป็นภาพเก่าขึ้นมาทันที ต่อไปนะฮะ ก็ เราก็มาใส่ quick blur นะฮะ ให้เขาเนี่ยมันจะเบลอเม็ดขึ้นมานิดนึงนะครับผม ก็ปรับสูตรเลยนะฮะ ต่อไปเราก็จะมาใส่อย่างอื่นต่อนะฮะ ถ้าไม่ใส่สีพวกนี้เราสามารถปรับอย่างอื่นได้นะครับผมก็ อาจจะใช้ white balance นะฮะ ปรับสี ทำได้เหมือนกันนะฮะ เอาไปศึกษาต่อนะฮะผม อยากได้เป็นโหมดออกแดงๆหน่อยนะฮะ หรือว่าสีอย่างอื่น อ๋อ มันกลับกันนะครับผม สองฝั่งกลับกันนะ ก็ลดลงมา อันนี้ก็ลองปรับเล่นๆดูนี่เป็นความรู้นะฮะ นี่ อยากได้แนวนี้ก็ปรับนะฮะ เราสามารถใส่เอฟเฟกต์อย่างอื่นได้ไหม ลองดู เป็นอันนี้แล้วกันนะครับผม ที่เขาใส่หนังนะฮะ Corrector นะครับผม Color Corrector นะฮะ นี่นะฮะ ดูภาพเก่าขึ้นมาทันที อันนี้ผมก็ปรับลงมานิดนึงออกฟ้าๆหน่อย ฟ้าๆเขียวๆมีแกมมา มีอะไรนะครับผม นี่ปรับความมืดความสว่างนะฮะ อันนี้เราเหมือนถ่ายตอนกลางคืนนะครับผม เอฟเฟกต์ถ่ายที่เขาถ่ายผีนะฮะ อันนี้ก็ปรับสีด้านใน นี่นะฮะ ลองปรับดูนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรตายตัวนะครับผมบอกไว้ก่อน ก็ปรับเล่นๆเลยนะฮะ ส่วน offset เนี่ย นี่นะฮะ ปรับนิดนึง โอเค ก็ลองเล่นดูนะ เครื่องผมมันก็จะกระตุกนิดนึงนะฮะ <laughs> ประมาณนี้ ดูดีมีเสน่ห์นิดนึงนะครับผม ต่อไปเราจะมาใส่ เอฟเฟกต์เป็นตัวหนังสือกันนะครับผม insert video track นะฮะ ใส่คำว่า tag media text media นะฮะ อุ๊ย <laughs> มันอยู่ข้างในนี่ขออภัยนะฮะ ใส่เป็น cam กล้องที่เท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับผม เป็น 01 ก็ว่าไป อาจจะอยู่มุมนี้นะฮะ หรือมุมไหนก็แล้วแต่ ก็ปรับขนาดให้เขาดูดีนะฮะผม คุมก่อนนะฮะ แล้วก็ปรับตัวเลขนะฮะ ประมาณนี้สัก 18 เอาไว้มุมล่างก็ได้นะฮะ ต่อไปนะครับผม เขาเนี่ยมันต้องมีวันที่นะครับผม วันที่ ปุ๊บ ก็ insert video track ขึ้นมานะฮะ ต่อไปทำเหมือนเดิมนะ ใส่วันที่กัน วันนี้วันที่ 23-09-2020 นะฮะอาจจะใส่เป็นทับก็ได้นะฮะ ก็ไม่แน่ใจนะว่าจะได้ไหมตอนนี้มันดำหมดเลยก็เอาเมาส์มาคลิกตรงนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้ก็ปรับให้เขาเล็กลงมานิดนึงนะฮะมันจะไม่ ดูไม่สวยนะครับผมถ้าใหญ่เกินก็ใส่16ละกัน ก็ อันนี้ก็จะระบุวันที่ด้านล่างละกันนะฮะ วันที่เท่าไหร่อาจจะเล็กลงมานิดนึงนะฮะมันดูใหญ่ไปนะฮะ สัก14นะฮะ เอาไว้แบบนี้ต่อไปเราก็จะมาใส่เวลากันฮะ ว่าเวลาเนี่ย อาจจะมันแก้ไขอะไรไม่ได้เท่าไหร่นะครับผม ผมก็จะลองใส่ดู ตอนนี้ ผมต้องการเอาอันนี้ออกมานะครับผมมันบัง ภูมิทัศน์หมดเลย อ่ะได้ละ <laughs> ปกติมันไม่เป็นนะครับผมวันนี้อู้งาน ก็ลองพิมพ์หาคำว่า time code นะฮะ เครื่องผมก็จะร้องไห้แล้วนะครับผมค้างมากนะฮะ ดูสิ อ๋อ กลายเป็นขึ้นเครดิตไปเฉยเลยนะฮะ กดที่ Video Effect นะครับผม T I M ก็ค้างๆหน่อยนะครับผมเครื่องจะร้องไห้แล้วนะฮะ จะช็อกนะครับผม แทบไม่ไหว ก็ลองเลื่อนหาดูนะครับผมก็จะมีขึ้นคำว่า time code นะครับผมตรง Video FX นะครับ แล้วก็เอาอันเนี้ยลากมาใส่เลยนะครับผมส่วนไหนก็ได้นะฮะ นี่แล้วก็ดึงให้ตรง แล้วก็กดตรงนี้นะฮะ นี่ ผมอยากเอามันออกมานะตอนนี้ เพราะมันเกะกะมากข้างใน ลากออกมานะครับผม เอามาใช้ข้างนอกนะ ผมก็กาทิ้งก่อนฮะ ตอนนี้ผมต้องใช้ส่วนที่คำว่า time code กดที่ effect นะครับนี่ ต่อไปเราจะมา ย้ายเขานะฮะให้อยู่ข้างบนนี่ ก็ปรับตัวเลขนะครับผมให้ดู ไซส์อาจจะดูมินิลงมานิดนึงนะฮะ จะอยู่ซ้ายอยู่ขวาก็แล้วแต่นะฮะ ถ้าจะเหมาะสมเนี่ยก็อยู่ข้างนี้นะฮะ ปรับเขาเป็น time หรือว่า time and frame ก็ได้นะฮะ นี่นะฮะ เขาก็จะมีเมนูเยอะแยะเลย ผมจะใช้ time and frame แล้วกันนะครับผม อันนี้ก็ปรับความใหญ่ความยาว มันก็จะมี animate อีกนะครับผม นี่นะฮะ มี animate ดิ้นไปดิ้นมา แต่อันนี้ไม่สามารถที่จะแก้เวลาได้เพราะผมก็งึดอยู่นะฮะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับผม อาจจะ เขาทำมาได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไร โอเค ก็ลองเล่นดูนะครับ ปุ๊บ นี่ รู้สึกว่า มันมืดไปนะครับผม มันต้องมีแสงสว่างเพิ่มขึ้นมากดตรงนี้นะครับผม เอฟเฟกต์ เพิ่มเลเวลเข้ามาดีกว่านะฮะ เพื่อความปลอดภัย อันนี้นะฮะ ก็ปรับตามใจชอบนะครับผม ไม่มีอะไรตายตัวบอกเลยนะฮะ โปรแกรมพวกนี้ไม่มีอะไรตายตัวนะครับผม ลองเล่นดูอีกทีนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้กระตุกมากเลยนะครับผม เครื่องผมนี่แทบจะร้องไห้นะฮะ แน่ โอ้สุดยอดนะ <laughs> ทำตัวเองก็เป็น โอเคก็หวังว่าจะได้ความรู้นะฮะ ทริคดีๆเอาไปปรับใช้นะฮะ มันปรับได้หลายอย่างนะ อยากให้เนียนหรือว่าตามใจที่ต้องการเนี่ยก็ไปศึกษาต่อนะครับผม ก็สวัสดีครับ